มาซื้อ
โอ้ย
กอด
มันช่างใสจริงๆเลยอ่ะเพื่อน
โอ้วันนี้เพื่อน
เหี้ย
วันนี้
ตกน้ำมา
มานี่
อ้อยจุ่มน้ำเลย จุ่มน้ำ
มา กินนายทำไมเป็นสติวอะ ฮะ
<laughs> จ้างเหรอ
ข้าวไปเดี๋ยวเข้าบ้าน
เข้าบ้านกันนะฮะท่านผู้ชมวันเราซื้อบ้านหลังนี้มาประมาณ100
มีเฮลิคอปเตอร์ด้วย
ล้านบาทนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
โคตรแพงเลยอ่ะ
สูงด้วย แต่
ทางเข้ามันอยู่ไหนวะ
ทางเข้าอยู่นี่
เกมโคตรแหลกเลย ท่านผู้ชมโอ้โหว้าวเลย
นี่ไงห้องนอนอยู่นี่
อันใหม่แล้วเปลี่ยน
ตรงนี้ไหม
ไม่
ห้องโถงใหญ่มาก
อู้ว้าวมันใหญ่มากเลยนะเพื่อนเดี๋ยว
โอ้
ว้าว
จะไปตรงไหนดีเนี่ย
ไม่รู้สิ
อะไรเนี่ย
หาห้องนอนนะ
ถ้าหาห้องนอน นี่ไงเจอแล้ว
มองซ้ายมองขวาทางนี้ก่อน
เจอแล้ว
เตียงนอนโอ้ยนอนฟูกัน
นอนดีกว่า ยังไม่มี
<laughs> เราไปดีกว่านะเพื่อนเราไปกินข้าวข้างนอกบ้านกัน
เออไป
ไปกินข้าว
เอาออกมา
อู้ที ข้าวอยู่นะวะฮะ
ข้าวไหน
เหี้ยห้องน้ำแป๊บนึงเข้าห้องน้ำแป๊บ
โอเค ห้องครัวอยู่ไหน
ล้างมือล้างมือล้างมือ
ซื้อมาใหม่ไม่รู้
ล้าง
อันนี้โต๊ะอาหาร
อ่ะฮะ ว้าวโอ้โหโคตรดีเลยว่ะ
นี่ห้องครัวอยู่นี่
ห้องครัว ตุ๋ยตุ๋ย้
โอ
โอ้น่ารักจังประจำ
เตาผิงสวยเหมือนกันนะเนี่ย
เออใช่เออว่ะเพื่อน
ท่านผู้ชม
ทำอาหารกันนะ
โอเค มากินอาหารเถอะเพื่อน
กินเกลือกิน น้ำกินน้ำ
ยัง ไม่กิน
กินเค้ก
ยับ
เฮ้ยไก่ไก่ไก่ กินกินกิน ไปล้างล้างมือ มีอะไรกินอีกปะเนี่ยละลาละลา
เล่นน้ำอีก
ฉันขอไปล้างมือก่อนนะ
หายใจไม่ออก
ล้างมือดีกว่าล้างมือห้องน้ำ ล้างมือล้างมือล้างมือขี่เสร็จละ
อะไร อ่ะ
นั่งดูทีวีดีกว่า
เล่นน้ำต่อดีกว่า
ทีวีอยู่ไหนนะ ได้บ้านมาใหม่อ่ะโคตรตึง
เล่นน้ำต่อ
เฮ้ย วันนี้วันสดใสมากเลยอ่ะ อาบน้ำดีกว่าชุ่มชื่นเลย อาบน้ำ
เข้าบ้าน
เสร็จแล้วโอ้ยเย็นเว้ยเย็น
เข้าบ้านเลย
แต่งชุด นั่งดูทีวีดีกว่า
สวนหญ้า ไม่ใช่สวนนี่
โอ้หนังโคตรตึงเลยวู้
ไปด้วย
ดู
แกมันต้องตายหมด
แกประกาศตามพวกฉันได้ไงเนี่ย
นั่งดูทีวีเด้อ ไปเล่นน้ำดีกว่าไป
เอาไปเล่นนะ
เล่นน้ำ
มาแล้ว เล่นน้ำเล่นน้ำ
อย่าลงทาง
มาเล่น
ลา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 
ไหนดี หลังบ้านมีน้ำ
โอ้ยวันนี้เราดีโชคดียิ่งที่สะสมเงินมาซื้อน่ะ
ตึง
บ้านหลังนี้กลายเป็นบ้านเราของแท้
เอ๊ะมีเหมือนมีที่ออกกำลังกายด้วยนี่เนี่ย ไหนเราไป
กระโดดน้ำ
ว้าว
เฮ้ยจุ๋ม โอ้สบายเว้ย
โยคะ โยคะ
ยังสิ
โยคะ โยคะ
ว่ายน้ำ ว่ายว่าย
ทำไมอยู่
ว่ายน้ำว่ายน้ำอุ้ยเดือดมากเลยนะฮะโอ้ดีดีดี
มาดิมาดิมาดิ
เอ้ย
เออ ยังไม่มืดเลยเล่นต่อดีกว่า
โอ้น้ำลึกกว่าเดิมอีกโอ้ว้าสบายมากเลย ดีดีโอ้ มีที่ไหนอีกวะเนี่ย ไปเอาน้ำมากินดีกว่า
ไหนไปดูสิ ว้าย
ไปเอาน้ำมาเพื่อน
อะไรเหรอถ้าไปเอาน้ำ
ไปเอาน้ำกิน
ก็ดีหิวน้ำอ่ะ
น้ำ
ไปไปไปขึ้นบนขึ้นบน อ้าว แค่อะไรอ่ะ ไม่เอา
อู้ได้น้ำส้มมาละกินดีกว่า
ไหนน้ำส้ม
เสียบมากเลยอู้ อ่า แม่
กินสมเดี๋ยวยังไม่ได้เปิด
อืม ถึงเช้าถึงมืดแล้วเหรอเนี่ย
มืดแล้วเหรอ
เตียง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 อยู่ไหนวะ
เตียงอยู่
มี
นี่หรือเปล่า
เตียงอยู่ที่เดียวนี่แหละ
นี่เหรอไหนวะ
นอนนอน
เตียง
เตียง
เจอยังเจอแล้ว
อ๋อนี่ไงนอนดีกว่า
นอน
ว้าย
เช้าแล้วเหรอ
อืม ทำอะไรดีวันเนี้ย
ไม่รู้
อาบน้ำก่อนดีกว่า
ห้องน้ำ นี่อะไร ห้องน้ำโอเค
อืม
ห้องนอนตรงนี้ก็มี
โอ้เย็นมากเลยอู้
อากาศ
อ่า พอเจตัวเจตัว
ลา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 
ส่งกระจก
ไม่ว่าไงเพื่อน
อืม อืม
อาบน้ำ
อาบน้ำมาไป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  ลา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  นี่ก็เช้าสดใสมากเลยได้ไหมเนี่ย นั่งกินข้าวทำอาหารแป๊บ
จบ
ฉันไปทำอาหารก่อนนะ
ดีกว่าเนี่ย ล้างมือดีกว่า
อาหารอาหาร
ทำอาหารเหรอ
อืม
นี่ไงตรงนี้
อู้ยเข้ามาอะไรห้องน้ำวะเนี่ย ไป
ถึงแล้วลง
อาหารทำอาหารแป๊บทำอาหาร ซดน้ำหนึ่งดอก ทำ อืม ทำอาหารเสร็จแล้วกินดีกว่า อื
กิ
ม
น
โอ้ยอร่อยมากเลยโอ้ย ไปกินนอกบ้านดีกว่า
กินหมดละ นอกบ้านไม่เหลือเลยกินน้ำดีกว่า
อืม
เออ
เอ้ยบิ อืม สดน้ำวายโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปเรือดีกว่า อืมน้ำ เรืออยู่ไหนวะ
ดูนี่
เฮลิคอปเตอร์เหรอ เฮลิคอปเตอร์เหรอ เที่ยวเผือบินไอ้สัส
เออหยุดคลิปไว้เพียงเท่านี้ บาย ท่านผู้ชม
ตายไปแล้ว bye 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 เดียกเสียบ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 